ข้าชื่อหลิงหลง หัวถูคือแซ่ของข้า สถานที่ที่ข้าเกิดเรียกว่าเผ่าทออัคคี ทุกคนที่ได้เกิดในเผ่าล้วนเป็นพระคุณของบรรพชน แต่คนในเผ่าบอกว่าที่ข้าได้เกิด ก็เพราะพ่อข้าทำผิดกฎทุกข้อที่บรรพชนตราไว้
นั่นไม่ใช่สัตว์ประหลาดพวกท่านไม่ต้องกลัวและไม่ควรทำร้ายนางด้วย เพราะว่านางคือเทพประมุขของพวกท่านจำข้าได้ไหมนับจากยุคบรรพกาลพวกเราก็รู้จักกันแล้ว
ข้ามาขอตัวคนให้กับผิงเจียงโหจูซีเด็กสาวที่ชื่อว่าหลิงหลง
ในสู้ชวนมีแต่ข้าที่ปกป้องนางได้ให้ข้านำนางไปนางไม่ได้เป็นคนของที่นี่
ถ้าให้ข้าเห็นเจ้าอีก ข้าจะเอาชีวิตเจ้า
คนน่าสงสารพวกเขารู้ไหมว่าสิ่งที่พวกเขาปกป้องด้วยชีวิตคือสิ่งชั่วร้ายแบบไหน
ของที่สำคัญที่สุดของท่านแขวนอยู่บนภูเขาสิ่งสำคัญที่สุดของข้าอินเซียวควรจะได้เป็นอิสระอยู่บนโลกใบนี้
ลูกสาวท่านมีอันตรายอยากพบนาง ก็ตามข้ามา
จะทำการค้ากับเวยเซิงเยี่ยนเจ้าต้องคิดให้ดีๆล่ะ คนผู้นี้ไม่ใช่แค่คนหลอกลวงแต่เป็นปีศาจอำมหิตซึมลึกเข้ากระดูก
จับนางไว้ให้ข้า
ใครจะฆ่านาง ต้องข้ามศพข้าก่อน
ลาก่อน
หยุดนะ
ก้าวข้ามอดีตกาลหล่อหลอมชีวาใหม่
การปรากฏตัวของหยวนอีเป็นเหมือนดั่งลำแสงที่สาดส่องเข้ามาในชีวิตข้า
ที่นครเจาตูไม่มีศิลาเกียรติยศหรอกแต่ว่าข้าสร้างให้เจ้าได้ข้าจะสร้างศิลาเกียรติยศที่เป็นของเจ้าแต่เพียงผู้เดียว
ไอ้หนุ่มมือของเจ้าไม่ต้องกุมมือนางไว้แบบนั้นก็ได้
ท่านก็ปล่อยมือด้วยสิคิดจะโอบข้าอีกนานแค่ไหน
นี่คือหนังสืออะไรความลับของพ่อค้าใหญ่เรื่องเก็บงำแห่งพิงทิงนี่ท่านเขียนเรื่องของข้างั้นเหรอ
อินจวงตอนนี้เป็นคนของข้าแล้ว
พาภรรยาของผู้อื่นวิ่งหนีนี่มันเรื่องอะไรเนี่ย
ทำไมเจ้าถึงชอบข้าล่ะ
พระเจ้ารูปหล่อยังไงล่ะ
ถือว่าข้าไม่ได้ถามแล้วกัน
เจ้าอยากจะฝากฝังนางไว้กับข้าข้าก็ต้องขอคิดดูก่อน
เจ้าคิดบ้าอะไรอยู่เนี่ยพ่อเก่งกว่าหรือว่าหยวนอีเก่งกว่าล่ะ
ต้องเป็นพ่ออยู่แล้วหยวนอีเป็นได้แค่ที่สองตลอดไป
ข้าที่สองอะไรนะ
โถเอ้ยทำไมมันยากจังเนี่ย แต่ก่อนข้าแค่อ้อนพ่อคนเดียวก็ได้แล้ว
ท่ามกลางพยันตรายตามหาตนเองที่แท้จริง
เทพยิ่งเกรียงไกร ผู้ประหารเทพก็ยิ่งน่ากลัว
ข้า
เพื่อสู้ชวนและฝ่าบาทข้าเฟยเทียนเพราะเป็นคนบาป
ข้าในนามเทพแห่งสู้ชวนตัดสินโทษตายให้จูซี
ข้าขอสาปแช่งพวกเจ้าทุกคน ตลอดจนสู้ชวนวอดวาย
เทพประมุขคือเทพประมุขของสู้ชวนไม่ใช่ของฝ่าบาทเพียงผู้เดียวไม่ใช่ค่ะ
แต่หลิงหลงเป็นหลิงหลงของข้านะ
เทพประมุขกับโอรสสวรรค์ถูกกำหนดมาให้ร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กัน
เจ้าเป็นเพียงมนุษย์ที่มีไว้สำหรับเพาะเลี้ยงเทพประมุขเท่านั้น
เดิมทีตระกูลหยวนก็มีบาปหนาอยู่แล้ว
หากข้าไม่สามารถปกป้องนางทั้งหมดได้อย่างน้อยก็มอบชีวิตของนางคืนให้นาง
หยวนอี
ขอเพียงพ่อคนนี้ยังอยู่ เรื่องช่วยนะไม่ตกถึงมือเจ้าหรอก
ข้าคือโอรสสวรรค์ของสู้ชวนข้าจำเป็นต้องจบทุกอย่างนี่ซะ
ถึงข้าจะเป็นสัตว์ประหลาด ข้าก็ต้องช่วยเจ้ากลับมาให้ได้
หลิงหลงสาวน้อยพลังเซียน